ต่างฝ่ายต่างก็บอบช้ำนะครับเราเองก็สูญเสียแล้วก็เสียหายไปเยอะเขมรเองก็สูญเสียเช่นเดียวกันแต่ว่าเรื่องนี้ไทยต้องชดใช้นะครับ
อะไรนะฮะ
เรื่องนี้ประเทศไทยต้องชดใช้สะพานวัดหมู่บ้านอะไรที่เราไปยิงถล่มทำลายไว้อะเราต้องไปชดใช้ให้เขา
คุณเป็นใคร
พี่บอลไม่ได้พูดเขมรพูดเองแล้วรอบนี้สม รังสีหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านของเขมรนะครับคุณผู้ชมคนนี้เนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากับฮุนเซนมานานแล้วทุกวันนี้ก็ไม่มีแผ่นดินจะอยู่นะลี้ภัยไปอยู่ฝรั่งเศสแต่ตอนนี้ปากเก่งแล้วดูเหมือนว่าจุดยืนเนี่ยจะเอนไปทางฝั่งเดียวกับฮุนเซนแล้วนะพอพูดถึงเรื่องรักชาติออกมาปลุกระดมคนเขมรทั่วโลกนะครับให้กดดันไทยบอกให้ชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสงครามที่เกิดขึ้นในเขมรครับ เอาไปฟ้องศาลโลกเลยบอกว่าไทยโจมตีเขมรเนี่ยเสียหายหนักมากไทยต้องชดใช้แล้วยังไงคือเก่งกันเหลือเกินนะกับการที่จะดึงชาวบ้านเขามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยสองประเทศคุยกันไม่รู้เรื่องก็แจ้นจะไปฟ้องศาลโลกแจ้นจะไปฟ้องคนนู้นฟ้องคนนี้ครั้งนี้สื่อเขมรตีข่าวนะครับรายงานความเคลื่อนไหวสม รังสี หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านกัมพูชาฟังไม่ผิดนะฮะพรรคฝ่ายค้านกัมพูชา
ค่ะ
นี่แปลว่าปกติแล้ว ไม่ได้ ญาติดีอะไรกับฮุนเซนหรอก
เออ
แล้วเพราะ ขัดแย้งกับฮุนเซนนี่แหละที่ส่งผลให้สม รังสีเนี่ยทุกวันนี้ก็เหยียบแผ่นดินเขมรไม่ได้
อยู่ไม่ได้เลยกลัวตายแหละ
ลี้ภัยไปอยู่ปารีสที่ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เป็นคนที่จริงๆวันตามงานของเขาอยู่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่
ตามงาน
กล้าวิพากษ์วิจารณ์ฮุนเซน
ฮุนเซน
เออ
แล้วก็จะมีการออกมาเป็นปากเป็นเสียงของคนเขมรเนี่ยเหมือนอยู่ต่างประเทศแล้วได้เบิกเนตรแต่คุณผู้ชมก็มีการปลุกระดมแบบนี้คนเขมรที่อยู่ในต่างประเทศออกมาต่อต้านระบอบฮุนเซนนะครับแต่ว่ารอบนี้สามัคคีกันดีเหลือเกินเป็นฝ่ายค้านแบบไหนเนี่ยออกมาจี้บอกให้คนเขมรเนี่ยลุกขึ้นมากดดันประเทศไทยให้ชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นคือตัวสม
อืม
รังสีนะครับโพสต์ผ่าน Facebook ตัวเองบอกว่าปกป้องอัตลักษณ์ของดินแดนแล้วก็เรียกร้องให้ฝั่งไทยเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นต่อโครงสร้างพื้นฐานวัดสะพานถนนบ้านเรือนแล้วก็ทรัพย์สินของประชาชนที่ฝั่งกัมพูชาโดนโจมตีไปโดยเรื่องนี้ขอปลุกระดมให้กัมพูชายื่นฟ้องคดีไทยบุกรุกใช้คำนี้ด้วยนะ
ไทยบุกรุก
ไทยบุกรุกแล้วไปฟ้องใครให้ฟ้องศาลโลกหรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศศาลยุติธรรมระหว่างประเทศไปจนถึง
เหรอ
บุคคลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายใต้ความตกลงสันติภาพปารีส ไหนๆก็จะฟ้องแล้วสม รังสีช่วยฟ้องประเทศตัวเองด้วยได้ไหม
ได้
อย่าฟ้องไทยอย่างเดียวความขัดแย้งนี้เกิดขึ้นถามหน่อยว่ามันเกิดขึ้นจากฝ่ายเดียวได้เหรอ
จริง ใครเป็นคนเริ่มก่อนด้วย
เขมรไง
อืม
ถ้างั้นก็ฟ้องประเทศตัวเองด้วยนะไทยมีหลักฐานทั้งหมดนะครับว่าบ้านไหนเสียหายครอบครัวไหนต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปทหารไทยเสียชีวิตไปกี่นายเสียอวัยวะไปกี่นายแล้วไอ้เรื่องที่ทุ่นระเบิดในเขมรเนี่ยกู้ไม่เสร็จสักที 40-50 ปีผ่านไป สม รังสีไม่ฟ้องบ้างเหรอฮะมาฟ้องเรื่องที่ว่าไทยทำให้โครงสร้างพื้นฐานในเขมรเสียหายแล้วก็จะดึงเรื่องไปสู่ศาลโลกนะครับแล้วสม รังสียังโพสต์เพิ่มเติมด้วยว่ายิ่งไปกว่านั้นกัมพูชาไม่ควรจะไปลงนามข้อตกลงทวิภาคียกดินแดนให้ประเทศไทยเหมือนกับข้อตกลงกัมพูชาไทย
อะไรวะ
ยกอะไร
27 ธันวาคมคือหลังจากนี้มันอาจจะต้องมีข้อตกลงอื่นๆเพิ่มเติม
อันนี้มันคือการเอาพื้นที่ของเราคืนแล้วคุณอย่ามาลุกล้ำ
JBC
มันไม่ใช่ยกให้
ยังไม่มีลงนามอะไรเลย
เออ
แล้วไอ้ข้อตกลงใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เนี่ยไม่ใช่ข้อตกลงที่เขมรจะมายกอะไรให้ไทยเพราะถ้าบอกว่ายกให้แปลว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นของเขมร
ฮะ
แต่มันไม่ใช่ของเขมรไง
ถูก
เขมรจะไม่ได้ยกอะไรให้ไทยนะครับเราแค่ได้ของเราที่เป็นของเราอยู่แล้วเนี่ยกลับคืนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขมรไม่ได้เสียอะไรไม่ว่าจะวันนี้หรือวันไหนเป็นเราด้วยซ้ำที่สูญเสีย
ใช่
โดนลุกล้ำไปคือประเทศไทยนะสม
ไปมากแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่า สม รังสีวิพากษ์วิจารณ์ฝั่งของรัฐบาลกัมพูชาว่าถ้าไปลงนามในข้อตกลงอะไรที่เป็นการยกแผ่นดินให้กับไทยเนี่ยเท่ากับเป็นการกบฏเลยนะเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชม สม รังสีออกมาปลุกระดมชาวเขมรนะครับที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของดินแดนไม่อาจจะยอมรับการอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่หรือว่าจุดไหนก็ตามที่ไทยเข้าไปสถาปนาได้
ฮะ
ก็เลยนึกในใจว่าอ้าวสม รังสีตัวเองเป็นหัวหน้าหรือเป็นแกนนำพรรคฝ่ายค้านอยู่ดีๆเนี่ยทั่วโลกเขาก็จับตาดูเวลาสม รังสีเคลื่อนไหวเพราะว่านี่คือบุคคลเดียวนะครับคุณผู้ชมที่
กล้าต้าน
กล้าที่จะประมือกับฮุนเซนแล้วตอนครั้งเลือกตั้งเนี่ยที่เขาเลือกตั้งกันจริงๆนะก็เป็นพรรคของสม
ฮุนเซน
รังสีเนี่ยที่ชนะแล้วโดนฮุนเซนรัฐประหารจนต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยคุณผู้ชมวันนี้เกิดจะสามัคคีกันอ้าวไหนๆก็สามัคคีกันแล้วทำไมไม่บินจากปารีสกลับมาพนมเปญเลยล่ะ
ช้าเปล่า
อืม
กลับมาหารือกับฮุนเซนเลยเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการพูดคุยหารือกันระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาเพิ่มเติมอยู่แล้วในเมื่อจะปลุกระดมคนเขมรให้ไปฟ้องศาลโลกเนี่ยก็จุดยืนเดียวกับฮุนเซนที่นา กลับมาสิกลับมาเขมรอ๋อหรือว่ากลับมาไม่ได้
อุ๊ย อย่าพูดอยู่นอกประเทศเลย
รักชาติเข้าใจ
ค่ะ
แต่โง่ไม่ได้นะ
ครับ
คือคุณปิดตาข้างหนึ่งปิดหูข้างหนึ่งเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเวลาเขมรยิงเราคุณก็ต้องรับรู้ข่าวนี้เพราะคุณอยู่ฝรั่งเศสไม่มีการบล็อกข่าวประเทศไทย
ใช่ อืม
สงสารฝรั่งเศสประเทศเขาออกใหญ่ๆโตเป็นอารยประเทศแต่ข้อมูลข่าวสารไม่สามารถผ่านรูหูของไอ้ชื่ออะไรนะ
สม รังสี
สม รังสีขี้แหย่ที่หนีออกไปได้เลยเท่ากับว่างานนี้ฟ้องศาลโลกอ่ะคงทำอะไรไม่ได้ฟ้องศาลตายายได้ไหมอ๋อ กระจุยกระจาย
ศาลตายายก็ไม่น่าไหวนะคะพี่ต้น
ก็ไปแล้วเหมือนกันศาลตายายก็ไปแล้วเหมือนกันเอาละฟังเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันเพราะว่าถ้าอันไหนคือแผ่นดินไทยเอาแผนที่มากางไว้ก็ต้องเป็นแผ่นดินไทยอย่าเพิ่งละสายตาหน้าจอทีวีข่าวนี้ท่านต้องชมด้วยตาครับเป็นภารกิจของทหารไทยในการที่จะเดินงานที่บ้านหนองจานจำได้ไหมบ้านหนองจานหนองยาแก้วนี่บ้านหนองจานบ้านหนองจานงานเดินเป็นอย่างดีทหารช่างเขาวางตู้คอนเทนเนอร์วาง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 จะได้ไม่ต้องเจอเขมรไม่ต้องเจอปีนี้ปีม้าไม่ต้องเจอปีม้า ไม่ต้องเจอปีหน้าไม่ต้องเจอตลอดชาติตลอดไปครับ เอาให้มองไม่เห็นเลยแม้แต่รูสักนิดเดียวนี่คือภารกิจของกองกำลังบูรพาผสานงานกับทหารช่างวางตู้คอนเทนเนอร์และตู้คอนเทนเนอร์อย่างกับห้องเช่าอย่างกับตึกรามบ้านช่องใหญ่โตมโหฬารเอาแค่แถวเดียวนะแค่แถวเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทะลุทะลวงมาได้
อืม
รอบแรกเมื่อวันก่อนใช่ไหมเมื่อวานเนี่ยวางไปประมาณสักครึ่งร้อย50 ตู้ได้รอบนี้วางอีกก็เท่าหนึ่งก็คือประมาณสักอีก40 50 เช่นกันเท่ากับว่าการวางกั้นน่าจะ100 ตู้ได้ยาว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 ต่อเนื่องไปจะเอายาวขนาดไหนแผ่นดินไทยอยู่ตรงไหนเราจะวางให้สิ้นสุดไปสันนิษฐานไว้ว่าเป็นแบบนี้ฮะนี่คือภารกิจของทหารไทยในการเอาแผ่นดินไทยกลับขึ้นมาด้วยท่าทีของแผนที่1
อืม
ต่อ 50,000 อย่าไปสนใจที่มันจะมีการบอกว่า1
อืม
ต่อ 200,000 ถ้า1 ต่อ 200,000 บางทีมันจะล้ำเข้ามาบ้านเราประเทศไทย
อืม
นี่คือ1 ต่อ 50,000 ครับยังไม่พอภารกิจของพี่ๆทหารยังมีต่อครับชูธงชาติไทยหน้าป้ายเขมรสงสัยจะเป็นซุ้มประตูเข้าหมู่บ้านซึ่งตอนนั้นมันล้ำเข้ามาบ้านเราประเทศไทยเอา1
โอ้โห
ต่อ 50,000 กลางโป้งเข้าไปนู่น
ไปอีก
แผ่นดินไทยอยู่ข้างหลังนั่น
เออ
ดังนั้นทหารก็เลยต้องมีการประกาศสถาปนาพื้นที่บ้านหนองจานตรงนี้เช่นกันบรรยากาศอีกที
ที่นี่ประเทศไทยประเทศเดินเลยครับน้องจานยึดแล้วน้องจาน ร้อยละวอมันครับร้อยละวอมัน
ทหารช่างประกาศงานดีประกาศงานดีคือเราเอาแผ่นดินของประเทศไทยคืนรอบนี้ก็สามารถทำได้หลายต่อหลายพื้นที่ที่จังหวัดสระแก้วครับ
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการเอาแผ่นดินของประเทศไทยคืนนะคะคุณผู้ชมไอ้สิ่งปลูกสร้างที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ต้องทำไง
ทำลาย
ก็ต้องทิ้ง
ถูกไอ้ป้ายเนี้ยเอาหอกเลย
เออ
เอาออกก่อนเลยป้ายนี้หรือแม้กระทั่งที่เป็นบ้านบางที่ก็แหมมาสร้างจะทำเป็นวัดเป็นตลาดเป็นอะไรพื้นที่ประเทศไทยทั้งนั้นเราให้อาศัยอยู่มานานจนจะมายึดเป็นบ้านของตัวเองมันไม่ได้